สวัสดีค่ะมาพบกับซีรีส์ Around Me Cute Programmer วันนี้ ไปต่อกันที่ Ep.4 กันเลยค่ะ ตัดภาพไปที่บ้าน นางเอกกลับมาถึงบ้านแล้วเซลซี่ถามว่าเป็นอะไรดูไม่ค่อย happy เลย นางเอกบอกว่าผู้ชายเข้าใจยากจัง แล้วก็เล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนนางเอกบอกรู้แล้ว ตอนนี้เธอเป็นผู้ชายอยู่นะ เธอไปนัวเนียใกล้เขาเกินไป ทั้งนวดต้นคอให้ ซื้อยาให้ แล้วยังนอนห้องเดียวกันอีก ประธานเจียงจะรับไหวเหรอ เขาเลยต้องรักษาระยะห่างไงล่ะ จากนั้นนางเอกขอให้เสี่ยวซีช่วยเพราะพรุ่งนี้บริษัทให้แต่งหญิงไปทำงาน เพื่อนนางเอกบอกไม่ต้องห่วงไม่โป๊ะแน่นอน เพื่อนนางเอกได้ถามนางเอกว่ากู้มั่วได้สร้างปัญหาอะไรให้ไหม เขาแอบถ่ายรูปฉันกับประธานเจียงได้ แล้วขู่ให้ฉันเลิกกับเธอ เพื่อนนางเอกได้ยินจะไปจัดการกู้มั่ว แต่นางเอกห้ามไว้และบอกให้ตามน้ำไปทำเป็นเลิกกันตามที่รับปากกู้มั่วไว้ ยังไงก็ไม่ถูกจับได้หรอก เธออย่าโป๊ก็พอ ตัดภาพไปที่บริษัท พนักงานชายกำลังถูกพนักงานหญิงถ่ายรูปที่แต่งหญิงไว้ นางเอกก็ปรากฏตัวขึ้นทุกคนก็อึ้งกับความสวยภายใต้ผ้าคลุมหน้านั้น รวมถึงพระเอกด้วย ตาห่วงได้พูดขึ้นมาว่าถ้าไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายภายใต้ผ้าคลุมหน้านั้น คงจะตกหลุมรักไปหลายรอบแล้ว ถ้าจะอวยขนาดนี้ชอบไปเลยเหอะ พระเอกบอกให้นางเอกตามไปที่ห้องทำงาน ส่วนผอ.เฉินบอกว่าวันนี้ดูดีมาก เมื่อนางเอกไปถึงห้องทำงานพระเอกก็ถามว่ามีเรื่องอะไรกับผมหรือเปล่า นายจะคุยกับฉันทั้งๆที่ปิดหน้าอย่างเงี้ยเหรอ นางเอกบอกว่าผ้าคลุมหน้ามันเป็นส่วนหนึ่งของชุด นางเอกไม่ยอมถอดผ้าคลุมหน้า พระเอกเลยดึงผ้าคลุมหน้านางเอกออก จากนั้นก็ตะลึงในความสวยเข้าให้นะสิ นิ่งไปหลายวิเลย จากนั้นพระเอกได้พูดขึ้นมาว่าขี้เหร่จะตาย ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลย ลงโทษให้แต่งหญิงทั้งวันไม่ใช่หรอประธานเจียง ประธานเจียงบอกทีแรกจะลงโทษพวกคุณนั่นแหละ ไงกลับกลายเป็นลงโทษผมเองซะงั้น แหมพระเอกพูดแบบนี้คงหลงเสน่ห์นางเอกเขาให้แล้วสินะ ขณะที่นางเอกกำลังเดินออกจากห้องทำงานพระเอก ยังทำท่าทะเล้นน่ารักใส่พระเอกไปอีก พระเอกก็บอกว่าให้ออกไป หลังจากนั้นพระเอกก็หลบหน้านางเอกตลอด สงสัยกลัวตกหลุมรักนางเอก วันถัดมานางเอกมาทำงานแล้วเกิดปวดท้องเพราะประจำเดือนมาเลยไปเข้าห้องน้ำ พระเอกเห็นนางเอกเดินออกไปจากโต๊ะ พอกลับมาก็ยังไม่เจอนางเอกที่โต๊ะ เลยถามพนักงานว่าลู่หลีไปไหน พอรู้ว่านางเอกไปห้องน้ำพระเอกเลยไปตามหา ส่วนนางเอกนั้นพอเข้าห้องน้ำแล้วก็โทรให้เสี่ยวซีมาช่วย เอาผ้าอนามัยมาให้ เสี่ยวซีที่นั่งทานข้าวอยู่กับกู้มั่วก็ขอตัวออกไปก่อน ไปถึงเห็นพระเอกมาห้องน้ำ เสี่ยวซีเลยหลบ พระเอกเข้าไปตามหานางเอกกำลังจะเปิดประตู กู้มั่วเรียกไว้ บอกให้พระเอกไปตรวจงานด่วนต้องรีบส่ง พระเอกเลยเดินออกไป เกือบไปนะนางเอก กู้มั่วบอกนางเอกว่ากระเป๋าอยู่หน้าห้องน้ำให้มาหยิบเอาเอง แล้วกู้มั่วก็เดินออกไป เมื่อนางเอกเดินกลับไปที่โต๊ะ พระเอกถามว่าไปไหนมาไม่สบายหรอ นางเอกบอกไม่สบายนิดหน่อย พระเอกจะพาไปหาหมอนางเอกบอกพักนิดหน่อยเดี๋ยวก็หายแล้ว พระเอกเลยพานางเอกไปส่งที่บ้าน เมื่อถึงบ้านนางเอกถามเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้น กู้มั่วรู้แล้วหรอว่าฉันเป็นผู้หญิง เพื่อนนางเอกเลยเล่าให้ฟังว่าบอกกู้มั่วแล้ว เสี่ยวซีบอกตอนจะไปหานางเอกที่ห้องน้ำ เห็นพระเอกอยู่ที่ห้องน้ำเลยจำเป็นต้องบอกให้กู้มั่วช่วย แต่ไม่ต้องห่วงรับรองความลับไม่เปิดเผยแน่ นางเอกก็โล่งใจ พอตอนเช้านางเอกไปรับพัสดุ เจอผอ.กู้ เลยขอบคุณผอ.กู้บอกถ้าบอกแต่แรกว่าเป็นผู้หญิง จะช่วยให้อยู่ในบริษัทได้อย่างปลอดภัย นางเอกถามเรื่องรูปที่กู้มั่วถ่ายไว้ กู้มั่วบอกจะลบให้ แต่นางเอกบอกให้ส่งให้ก่อนค่อยลบ แหมชัดเจนขนาดนี้เขารู้หมดแล้วมั้งนางเอกว่าชอบพระเอกนะ หลังจากนั้นพระเอกไปเจอนางเอก เลยพาไปตรวจงานที่ศูนย์ ดูแล้วไม่เหมือนมาตรวจงานเลยเหมือนมาเล่นกันมากกว่า ตัดภาพไปที่บ้านพ่อแม่นางเอก วันหยุดนางเอกไปช้อปปิ้งกับแม่ นางเอกขอตัวไปซื้อน้ำบังเอิญเดินผ่านร้านที่พระเอกนั่งอยู่ พระเอกเห็นด้านหลังก็คิดว่าเหมือนผู้หญิงคนที่เคยเจอที่โรงแรมที่เตะจมูกพระเอกตอนนั้น พระเอกเห็นเลยเรียกว่าโคอาล่า นางเอกได้ยินเสียงก็จำได้ว่าเป็นเสียงพระเอกเลยรีบวิ่งหนีไป พระเอกก็ตามไปผอ.เฉินก็ตามไปห่างๆ นางเอกหนีไปหลบที่ห้องลองชุดร้านหนึ่ง พระเอกวิ่งตามไปจะไปเปิดห้องเก็บของพนักงานบอกห้องนี้ไม่มีคน พระเอกเปิดประตูไปก็ไม่เจอใครเลยพูดแก้เก้อว่ามาวัดประตูแล้วเดินออกจากร้านไป นางเอกเดินออกจากร้านไปเจอผอ.เฉิน ผอ.เฉินบอกผมรอฟังคำอธิบายของคุณอยู่นะ ก็จบกันไปแล้วกับ EP 4 เป็นยังไงกันบ้างสนุกไหม แล้วชอบใครประธานเจียงหรือผอ.เฉินสำหรับแอดขอเลือกผอ.เฉินแล้วกัน ถ้าไม่อยากพลาด EP ต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนปิ๊งๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ